ครับคุณผู้ชมนะฮะใครที่กำลังตามหา Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo นะ สีดำปียี่สิบเอ็ดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับจดใช้งานมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมนี่สเกิร์ตแต่งมาจากศูนย์นะคุณผู้ชมนะครับไม่ธรรมดานะคันนี้ใครสนใจนะครับผมตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลย ผมบอกได้เลยว่าสภาพแรกเข้าสวยมากๆใครสนใจใครชอบนะครับตามผมไปดูในคลิปเต็มนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะครับมีรถสวยรถดีมาแนะนำอีกแล้วนะฮะคันนี้นะครับผมใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมนะฮะไม่ควรพลาดคันนี้ด้วยประการทั้งปวงผมบอกเลยนะครับกับเจ้าคันนี้เลยสภาพแรกเข้าสวยสุดๆนะครับผม Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับตัวซีดานนะคุณผู้ชมชุดแต่งสเกิร์ตติดจากศูนย์นะครับรอบคันบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามคันนี้คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้มีการขัดสีสปาให้จะให้พาไปชมไม่เห็นเลยนะครับรีบมาถ่ายก่อนใครเลยว่าสภาพแรกเข้าตัวรถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยคันนี้ราคายังไม่มาด้วยนะแต่ผมคิดว่าน่าจะสี่แสน สี่แสนปลายนะครับสี่แสนปลายถ้าราคามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงด้านล่างคลิปนะคุณผู้ชมนะครับตรงคำอธิบายเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะฮะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนโลนะครับหนึ่งแสนต้นๆนะฮะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับจดใช้งานคนเดียวนะ นี่ไฟ Full แอล อี ดี Daytime Running Light มีให้หมดแล้วนะครับไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันหมดนะฮะไฟตัดหมอกคู่ล่างจัดมาให้แบบเต็มๆนะครับผมรอยต่อตัวรถแนบสนิทผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมมากคุณผู้ชม ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะฮะ สภาพสวยกริบนะครับรอยต่อเรียบเนียนนะฮะคันนี้ได้ชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านข้างมาด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งนะจากศูนย์นะ นี่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะฮะกระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะฮะนี่ ดำดุมากนะครับดีไซน์ทรงรังผึ้งกระจังด้านหน้าลงทรงรังผึ้งเลยนะครับโลโก้ตัว อาร์ เอส นะครับสวยสดงดงามนะฮะชุดแต่งนี่ ของแบรนด์นี้เลยนะครับแต่งมาจากศูนย์นะคุณผู้ชมคันนี้ไฟ Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้านะครับผมแล้วก็ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับไม่มี เรื่องของนะฮะ รอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะฮะตัวรถต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆคุณผู้ชมนะครับ สภาพเนี่ยแรกเข้าเนี่ย กิ๊บเลยนะแล้วแม็กนะครับเป็นอลลอยทูตัวอลลอยปัดหน้าเงานะครับแม็กเนี่ยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อันนี้เป็นคราบขี้ดินคราบโคลนนะ นะครับเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีรอยถลอกเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับอันนี้ผมแจ้งตามตรง ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเพราะว่ายางปีเก่าแล้ว นะฮะคันนี้ดิสเบรก เอ บี เอส นะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะฮะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะน่าจะล้ออ่าขออภัย ดิสเบรก เอ บี เอส เนี่ยมีให้ล้อหน้านะครับล้อหลังจะเป็นดรัมเบรก ซุ้มล้อนะครับซุ้มโช้คตัวโช้คอัพเนี่ยครับใช้โช้คอัพเดิม ช่วงล่างเดิมนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดขัดสีสปาให้คุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะครับกระจกได้เดิมแท้มาเลยนะครับปั๊มโลโก้ Honda มาแบบนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชมกระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี เป็นเส้น ให้นะครับผมนี่ สวยแบบนี้เลยคุณผู้ชม แล้วติดกันทรงกันศาสตร์มาให้พร้อมนะครับผมสำหรับคันนี้สเกิร์ตด้านข้างนะฮะนี่บันไดสวยๆแบบนี้เลย มือเปิดนะครับเจ้าของเดิมเขาติดกันรอยเป็นลาย Kevlar มานะครับผมคันนี้นะ นี่มีโลโก้ซิตี้ให้พร้อมนะครับผม ให้ดูโครงสร้างตัวรถอันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยคุณผู้ชมยังไม่ได้ปรับสปาขัดเบาะไปเก็บงานอะไรเลยนะฮะ เนี่ยรถต้องสวยต้องดีแบบนี้เท่านั้นนะครับซอกนงซอกน็อตต้องใหม่แบบนี้นะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับผมด้านในเนี่ยใช้วัสดุดีมากนะเป็นหนังหมดเลย หุ้มหนังบุนุ่มมาเลยนะครับถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะเป็นด้ายสีแดงแบบนี้นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับทรงซีดานซีลยางนะครับนิ่มๆแบบนี้ เล็บจิกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยคุณผู้ชมสังเกตไหมนะฮะ ใหม่มากนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่า คุ้มมากแน่นอนนะครับผมมีสีขาวกับสีดำอันนี้สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะพี่ๆหลายท่านนะครับหาสีดำไว้ใช้นะฮะวันนี้มีเข้ามาแล้วคุณผู้ชมนะครับสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะประมาณสี่แสนปลายนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะลงราคาที่แท้จริงไว้ให้นะคุณผู้ชมแล้วภายในนะครับได้เบาะหนังผสมผ้าสีดำคอนโซลดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคุณผู้ชม นี่สวยจัดนะฮะ เอกสารเอกสารอยู่ครบเลยนะครับเล่มดงเล่มดำมีครบนะครับเป็นเบาะหนังผสมผ้านะปีกบงปีกเบาะไม่มีชำรุดไอ้พวกคราบตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่า เดี๋ยวผมจะซาสปานะครับถอดเบาะไปล้างขัดสีฆ่าเชื้อโรคให้นะฮะให้ดูหลักๆนะโครงสร้างตัวรถนะครับซอกน็อตไม่มีขัดนะ นะครับน็อตกรประตูมาร์คสียังอยู่นะครับพวกนี้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับเวลาเราดูรถนะให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยนะฮะ แผ่นเพจนะครับบอกเลขเลขเครื่องเลขโครงนะครับตัวนี้ตรงกันกับในสำเนาเล่มนะครับถ้าเป็น Honda นะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับด้านข้างสวยๆแบบนี้นะครับ มีฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar มาด้วยนะนี่ มีการลอยมาให้นะครับตัวนี้นะฮะเบาะด้านหลังนะครับผมก็มีที่วางแขนมาให้เรียบร้อยรับรองคาร์ซีทนะครับผม มีที่วางแก้วพักศอกให้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีปลั๊กชาร์จ outlet ชาร์จนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จ นะฮะขอพายเป็น outlet ชาร์จสองช่องนะครับผู้ชม นี่ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะเป็นปลั๊กชาร์จสองช่องนะครับ สวยมากนะแล้วก็ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยสีดำนะครับด้านบนก็จะเป็นสีดำถ้าเป็นตัว อาร์ เอส นะครับให้ดูบันไดบันไดนะฮะคุณผู้ชมนี่ สันเหลี่ยมตัวรถพวกนี้สำคัญคุณผู้ชมนะฮะต้องดู นะครับให้ดูนะฮะ สปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับสวยใสแบบนี้เลย ใหม่กริปนะ ใครอยากจะเดินทางมาทดลองขับนะครับ test drive ได้หมดเลยเดี๋ยวผมขอเวลานะฮะ เก็บงานล้างขัดสีให้นะครับสักวันสองวันนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะได้รถสวยไปใช้กันแน่นอน นะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะนี่ไม่มีห่างอ้านะครับชุดสเกิร์ตด้านหลังเป็นไง สวยมากนะครับ นี่นะฮะไฟท้าย แอล อี ดี ลาย guiding นะครับผมด้านท้ายหล่อๆแบบนี้ทรงซีดานนะฮะ ป้ายทะเบียนผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับผมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนมีมา สองจุดสอง แหน่งชุดแต่งนะครับผมเหมือนกันหน้าหลังนะฮะไม่มีชำรุด นะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้โลโก้โลโก้สีโครเมียมนะครับตัว อาร์ เอส ต้องมี อาร์ เอส ด้านหลังตรงนี้ ไล่ฟงไล่ฝ้านะครับผมครีบฉลาม shark fin มีครบเลยคุณผู้ชมนะครับ ฝาท้ายนะฮะไม่มีถอดมีขันแน่นอนนะครับผมนี่ให้ดูได้เลย ตัวนงตัวน็อตนะฮะไม่มีถอดเลยนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คซีลยางนะครับผม สภาพสวยกริบนะฮะเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็พื้นที่เก็บของเก็บ อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ มีถาดรองท้ายปั๊มซิตี้มาด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้มียางอะไหล่ให้นะครับผมนี่ นี่ซีลยางนะครับเป็นสีไข่ไก่สีเดิมจากโรงงาน นะฮะเนี่ยพวกนี้ซีลเดิมหมดนะครับ ดูง่ายเลยรถแท้ดูง่ายคุณผู้ชมนะฮะรถแท้ดูง่ายเลยนะครับคันนี้ ป้ายแดงเป็นยังไงนะครับผม มือหนึ่งออกมาเป็นยังไงนะฮะคันนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวล้างสปาขัดสีให้ผมบอกได้เลยว่าเงาวิบแน่นอนนะครับนี่ ครีบฉลาม shark fin ไล่ฟงไล่ฝ้าไฟเบรกติดครบปกติสมบูรณ์แบบหมด ฟรีดาวได้จัดยอดได้เต็มใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลหนวดออโต้นะครับยินดีให้บริการนะคุณผู้ชมนะฮะ สภาพสวยกริบนะครับลำโพงลำโพงติดครบแอร์แบ็กมีให้นะฮะแน่นๆระบบความปลอดภัยพร้อมแล้วนะฮะ กับใครที่หารถที่ขับในเมืองนะครับผมนี่ รถขับในเมืองขับสบายๆนะครับอัตราการเร่งดีนะฮะต้องคันนี้เลย Honda City นะครับซีดาน หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะครับ ซื้อทั้งทีนะฮะอย่าไปซื้อตัวกลางนะคุณผู้ชมซื้อตัว อาร์ เอส ไปเลยนะฮะออปชั่นครบๆจบๆไปเลยแถมประตูด้านในนะครับผมบุผ้ามาอย่างดีกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบาะปรับพับ manual หกทิศทาง ตัวเบาะเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะทรงมิกกี้เมาส์นะฮะแล้วก็เป็นด้ายสีแดงแบบนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะ นะฮะขออนุญาตเข้าในตัวรถคุณผู้ชม การลื่นการถลาย traction control มีให้แล้วนะฮะแล้วก็เปิดฝาโปร่งด้านล่างตรงนี้เปิดฝาน้ำมันตรงนี้นะฮะ ช่องเก็บเหรียญนะครับผมมีให้ กุญแจ เหมือนกุญแจ Honda Civic เลยนะครับกุญแจ Accord จะเป็นอย่างนี้ นะฮะกุญแจ Smart เอ ที Keyless นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลยคุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะรถใหม่มากนะครับถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เขาจะเป็นสีแดงสังเกตไหม นะฮะเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงหมดเลยเข็มแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็เรืองแสงได้ นะฮะตัวนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองนะแสนต้นนะไมล์แสนต้น พวงมาลัยนะครับใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส นะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ soft touch ทำให้จับกระชับมือมากนะครับแล้วตัวท็อปเนี่ยมี paddle shift นะครับเนี่ยไว้สำหรับเปลี่ยนเกียร์นะฮะคุณผู้ชมเปลี่ยนเกียร์เองเวลาขึ้นลงทางลาดชันนะ cruise control นะครับผมควบคุม ล็อกความเร็วอัตโนมัติก็มีให้สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดนะครับตัวนี้นะฮะคอนโซลดีไซน์ทรงสปอร์ตเจ้าของเดิมติดกันรอย Kevlar มาให้คุณผู้ชมนะครับจอกลาง touch screen ขนาด เก้า นิ้วนะ เครื่องเสียงดีมากนะครับ นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีกล้องถอยให้ด้วยนะ กล้องถอยมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้นะคุณผู้ชมนี่ นะครับผมเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมหน้าจอแบบดิจิตอลเลยนะครับ ปรับความเร็วลมได้น้ำยาได้หมดเลยนะฮะ มี outlet charge หนึ่งจุดนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี สองช่องนะฮะคอนโซลดีไซน์สปอร์ตหัวกงหัวเกียร์เนี่ยเจ้าของเดิมเขากันรอย Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะคุณผู้ชมนะครับ Eco Mode มีให้นะครับผม เบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะที่วางแขนพักศอกด้านในนะครับก็จะมีใส่เอกสารได้นิดหน่อย นะครับตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับเก๊เก็บของนะก็ เอกสารคู่มือเล่มดำอยู่ครบไม่ชำรุดสูญหายนะครับเจ้าของเดิมมือเดียวจากป้ายแดงคุณผู้ชม นะฮะ ด้านบนจะเป็นสีดำหมดนะครับบังดงบังแดดมีกระจกให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟติดครบหมดนะฮะ ของลงของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้คุณผู้ชมรถต้องพร้อมขับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับสำหรับตัว ห้องเครื่องยนต์นะฮะภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมเรียบหรูนะฮะ ดูสปอร์ตนะครับเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกนะดูแลง่ายรักษาง่ายนะซิตี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยและดูเครื่องยนต์นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะเดี๋ยวก่อนออกนะครับ จะล้างทำความสะอาดให้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ iVTEC นะฮะ VTEC Turbo นะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องเงียบๆนะครับเดินนิ่งๆยางร้อนเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ มาร์กสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยบางจุดนะครับผมแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คเช็คไฟชาร์จไฟให้นะฮะกระปุกเบรก เอ บี เอส นะครับผมไม่มีคราบ ของอะไรต่างๆปนเปื้อนไม่มีคราบของเหลวไม่มีคราบน้ำมันนะครับเบ้าชงเบ้าโชนะครับซีลอะไรพวกนี้เดิมแท้หมดคานปีกนกซ้ายขวานะครับน็อตตัวเดิม พัดลมทำงานปกติสายพานทำงานปกติคุณผู้ชมนะครับ พัดลมสองตัวนะฮะแอคคอร์ด เออขออภัยซิตี้นะฮะ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดคุณผู้ชมนะครับ สภาพสวยกริบนะฮะหัวน็อตนะครับเดิมโรงงานเลยน็อตฝาโปร่งนะครับไม่มีแกะโค้ดสีอยู่ครบแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศนะครับผมเม็ดสปอร์ตพวกนี้อยู่เดิมครบแท้แน่นอนชัดเจนนะ นี่นะครับผมสภาพสวยกริบนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรีบไปต่อรายละเอียดหาผมด่วนๆเลยศูนย์หกสี่นะครับแปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ดใครที่อยาก ได้สนใจนะครับ Honda City คันนี้ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างได้เลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ